พี่ทูล
เพนนี นี่ คุณมาที่นี่ได้ไง
เพนนีต้องถามคุณมากกว่า ว่าคุณมาที่นี่ทำไมคุณมาหาใคร
ผม
สร้อยสนเหรอ นางหน้าด้านคนนั้นคือสร้อยสนใช่ไหม
ไม่ใช่นะ คือ
ถ้างั้นฉันจะไปถามคุณสร้อยสนเอง
นี่คุณเดี๋ยวก่อนคุณฟังผมก่อน
คุณพงโย หมอนบ คือ หมอนบกับคุณสร้อยสน
ใช่ครับ ผมกับสร้อยเราคุยกันอยู่ ขอโทษด้วยนะครับที่ลุ่มล่ามกับคุณ
ก็บอกแล้วว่าคุณพิทูลกำลังเข้ามา แต่ไม่คิดว่าคุณเพ็ญพยมจะมาด้วย
แล้ว คุณสร้อยสนมีเรื่องอะไรที่จะคุยกับพี่ทูลเหรอคะ
คุณพิทูลเขามาปรึกษาฉันนะคะ ให้ฉันสืบเรื่องที่มีคนร้ายเข้ามาวุ่นวายกับครอบครัวคุณ
แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกเพนนี
ก็คุณไม่เปิดโอกาสให้ผมพูดเลย แล้วก็ยังมาหาว่าผมกับคุณสร้อย เป็นกิ๊กกันอีก
อะไรนะคะ นี่คุณเพ็ญพยมคิดว่าฉันเนี่ยเป็นช้อยของคุณพิทูลเหรอคะ ฉันไม่ใช่สเปคสาวๆที่คุณพิทูลชอบหรอกค่ะ
แต่เป็นแบบที่ผมชอบนะครับ
เห็นเงียบๆแบบเนี้ยก็ร้ายเหมือนกันนะคะหมอ
ไม่ได้หรอกครับ ผมก็อายุไม่น้อยแล้วนะครับ ช้าๆเดี๋ยวจะอดครับ
ผมขอขัดจังหวะหน่อยนะครับ
มีธุระอะไรหรือเปล่า
มีแมวขโมยในโรงแรมของเรานะครับ ช่วงนี้แมวจรจัดมันเยอะ ผมก็เลยอยากมาดูปลาของผมว่า โดนแมวกินไปหรือยัง
สงสัยว่าคุณจะมาช้าไปนะ ปลาของคุณเนี่ยยังไม่ตาย แล้วตอนนี้มันก็ดิ้นไปอยู่ในปากแมวตัวอื่นแล้ว
ผมก็คิดๆอยู่นะครับ ว่าจะจัดการไก่แมวตัวนี้
ปลาที่มันไม่มีเจ้าของ แมวตัวอื่นจะมาคาบไปมันก็คงไม่แปลก แต่หมาที่มันเห่าทั้งที่ไม่ใช่เจ้าของ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมาหวงก้างใช่ไหมครับ
ฉันว่าเลิกเห่า หมายความว่าในเมื่อเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็กลับไปทำงานค่ะ
ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ เดี๋ยวนี้
แต่ฉันมีธุระต้องคุยกับคุณพิทูลและคุณเพ็ญพยง แล้วเราค่อยคุยกัน
ผมเคยแต่เห็นสถานการณ์หมาฆ่าไปแดก ตอนนี้เพิ่งเคยเห็นหมาอดแดก
คุณสร้อยสนคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะคะ เชิญหมอกับพี่ทูลด้วยค่ะ ขอยืมตัวคุณสร้อยสนแป๊บนึงนะคะ
เชิญค่ะ
สิ่งที่เคยทำกับฉันรักมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน